สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องปายทุกผู้ทุกคน ครับ มันม่วนแซ่บมื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ด นะครับ เมนูหลาม ซี่โครงหมูครับ สิเป็นจั่งใดครับไปติดตามชมกันเลยครับวันนี้เฮาก็สิมาเบิ่งครับว่าวัตถุดิบเฮามีอิหยังแหน่นะครับ หลักๆเลยครับก็เฮาสิหลามซี่โครงหมูแม่นบ่ครับก็มีซี่โครงหมูป่าครับ สองครับไม้ไผ่ครับ เครื่องเทศนะครับก็มีตะไคร้ พริกแห้งข่า ลูกโดดครับพริกสด หอมกระเทียมใบบักกูดหอมเปรย์นะครับ ครับเราก็ได้หั่นหมูของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราก็สิมาเตรียมเครื่องครับ เพื่อจะตำพริกแกงนะครับ ใส่ลงไปลงในโครกเลยครับ สองพริกแห้งครับ กระเทียมครับ ใส่ลงไปให้เบิดเลยครับ ข่าครับหั่นครับ หั่นเป็นแว่นบางๆครับ ต่อไปครับหอมแดงครับ เขาจะใส่เป็นหอมแขกก็ได้ครับหอมบัว บ้านเขาก็ได้ครับ แต่อันนี้ผมมีหอมแขกผมก็ใส่เป็นหอมแขกครับ ต่อไปเขาก็สิมาตำครับ เขาสิมาตำเครื่องแกงนะครับ ใส่เกลือลงไปจักหน่อยครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ตำเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็สิ นำเครื่องที่เราตำนะครับไป คลุกเคล้าใส่กับหมูที่เราหั่นไว้นะครับ นี่ครับ หมูที่เราเตรียมไว้ นะครับ เครื่องแกงที่เราตำไว้นะครับ เทลงไปในในหม้อเลยครับ เริ่มมาปรุงกันเลยครับ ผงชูรสครับ เกลือครับ คนให้เข้ากันครับใบมะกรูดครับ ใบหอมเปรย์ครับผม หรือผักชีฝรั่งครับ ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ที่เราตัดแล้วก็เตรียมไว้นะครับ นะครับไม้ไผ่ ยัดลงไปเลยครับ ครับต่อไปแล้วเราก็สิ เอาใบตองนะครับมาปิด นะครับปิดไว้นะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้เอาหมูใส่แล้วก็เอา ใบตองครับปิดฝาไปเรียบร้อยแล้วครับต่อไปเราก็สิไปเริ่มทำการเผากันเลยนะครับ เราก็สิ เอาเผาใส่ไฟเผาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าสิสุกนะครับ ระหว่างที่เราเผาเราก็ พยายามมากลับนะครับกลับเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวว่าสั่นไม้ไผ่มันสิไหม้นะครับ ครับ พี่น้องบัดนี้ หลามของเราก็น่าสิได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเราสิไปลุ้นเบิ่งครับมันสิออกมาเป็นจั่งใดครับรสชาติแบบใด มาครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นเบิ่งกันครับว่า หน้าตาสิออกมาเป็นจั่งใดครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ มาครับบัดนี้แล้วเราสิ มาลองชิมเบิ่งครับว่ารสชาติมันสิรสชาติมันสิเป็นจั่งใดนะครับ ย่างเปื่อยเลยครับพี่น้อง สุดยอดขนาดเลยครับ หลาม ซี่โครงหมูป่าครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผมก็ได้มาเฮ็ดเอ่อ คลิป หลามซี่โครงหมูป่าให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ ให้กับช่องผมนำแหน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ ก็บ่มีหยังหลายครับ ขอบคุณครับ